สวัสดีค่ะกวางค่ะ กวางเป็นพนักงานประจำค่ะ ที่ ทำงานมานานสักพักแล้วค่ะ แล้วรู้สึกว่าเริ่ม burnout กับงานที่ทำอยู่ ไม่อยากจะออกไปเจอผู้คนในออฟฟิศไม่อยากจะออกไปทำงานหรือว่า อยากทำงานเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับที่เรา ชอบความเป็นอิสระนะคะ แล้วก็ชอบการตัดสินใจเองนะคะ ซึ่งก็พนักงานเงินเดือนก็ยังอาจจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เลย หา ธุรกิจนะคะที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราได้นะคะ นั่นก็คือธุรกิจออนไลน์ค่ะ ซึ่งธุรกิจออนไลน์นะคะ สามารถทำที่ไหนก็ได้บนโลกค่ะ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ มือถือหรือว่า คอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถทำงานได้ แต่ว่าตัว business model ของธุรกิจออนไลน์อะค่ะ มีค่อนข้างเยอะมาก ในตอนนี้นะคะ กวางก็เลย ลงทุนในตัวเองค่ะ ก็ เข้าคอร์สนะคะ เข้าสัมมนา แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ดูว่าธุรกิจหรือว่า business model แบบไหนที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ ก็คือชอบความมีอิสระนะคะ แล้วก็ การตัดสินใจเอง ดังนั้นเนี่ย กวางก็เลย เข้าไปลงเรียนต่างๆค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอตัว business model นะคะ ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ จนวันหนึ่งกวางมาเจอ โค้ชต้นค่ะ กวางได้เรียนกับโค้ชต้น โค้ชต้นแนะนำให้เรา มีธุรกิจนะคะ ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยโค้ชต้นก็ยังแนะนำนะคะ การ ทำเงินบนโลกออนไลน์แบบหลายเส้นทางนะคะ คือมี income stream หลายๆช่องทางค่ะ ทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเก่งด้านภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โค้ชต้นก็แนะนำอีกค่ะว่า ทำยังไงเราจะมีระบบนะคะทำเงินออนไลน์ ที่แม้ว่าเวลาเรา ได้ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวอยู่เนี่ย เราไม่ว่างมอนิเตอร์งานเนี่ย ก็ มีเงินไหลเข้ามานะคะ อย่างอัตโนมัติค่ะ การสร้างระบบนะคะ Ecosystem ที่เหมือนบริษัท Apple นะคะ ที่เป็นบริษัทระดับโลกเนี่ยเขาทำกัน ก็ เนื้อหาในสัมมนาค่ะแบบ น่าสนใจมาก แล้วก็ เนื้อหาเนี่ยมีความเข้มข้นมากเลยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าสามารถนำไปต่อยอดนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้กับธุรกิจที่มีอยู่หรือว่า ตัดสินใจที่จะหาธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็อยากให้เข้ามาฟัง สัมมนาดีๆแบบนี้นะคะ จากโค้ชต้นค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เพราะเป็นโอกาสนะคะ ตอนนี้เรียกว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ เพราะว่าอาจจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ เมื่อท่านเข้ารับการสัมมนา กับโค้ชต้นนะคะ ซึ่งโค้ชต้นเป็นโค้ชที่ดิฉันประทับใจ ในเรื่องเกี่ยวกับการที่โค้ชดูแลเอาใจใส่นะคะ ไม่ได้ปล่อยให้เราเรียนรู้เองหรือเราสงสัยอะไร โค้ชต้นก็พยายามที่จะ ให้ ข้อมูลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็มีการปรับทัศนคติหรือ mindset ของเราเพื่อไม่ให้เราล้มเลิกกลางคันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราล้มเลิกกลางคัน เราก็ไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำธุรกิจในระบบออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างแบรนด์หรือเรื่องการที่เราจะ ทำธุรกิจของเราให้ มีระดับที่เรียกว่ามี ผู้เข้ามาสนใจได้แบบไหน ธุรกิจเราอาจจะล้มเหลวไปได้นะคะ ซึ่งโค้ชต้น จะ ให้ คำปรึกษาและก็ มีการ โทรประสานตลอดนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่โค้ชต้นนำมาใช้ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้จากการสัมมนานี้เบื้องต้นก่อนนะคะ ดิฉันแนะนำท่านอย่าลืม เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ เหมือนที่ดิฉันได้ประสบความสำเร็จจากการเข้ารับการสัมมนาแล้ว วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ บอกตรงว่าผมโอเคประทับใจมากในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลกับนักเรียนนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยมีการซูมอาทิตย์ละครั้งนะครับแล้วก็มี คำแนะนำต่างๆนอกเหนือจาก เวลาซูมเนี่ยก็สามารถติดต่อแล้วนั้นได้แล้วก็ ให้ความรู้นะครับและมีความใจเย็นนะครับที่จะให้นักเรียนได้มีความรู้ นะครับอาจจะสอนแล้วซ้ำอีกบางคนก็บางเรื่องบางนี้ก็ผมก็อาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไม่เข้าใจในครั้งเดียวก็ต้องแต่ผมพยายามที่จะช่วยตัวเองในเรื่องการ ดูซ้ำในบทเรียนต่างๆแล้วก็ ต้นก็ให้คำแนะนำในบางเรื่องที่เรามองไม่เห็นก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับนี่คือส่วนของความประทับใจและสำคัญที่สุดนะครับที่น้องๆอาจจะกลัวอยู่เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่กับต้นปีกว่าแล้วนะครับ ต้นก็ยังอยู่ยังให้ความดูแลให้ความเอื้ออาทรต่างๆกับนักเรียนทุกคนแล้วก็ ผมหวังว่าเสร็จตรงนี้แล้วในภารกิจนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต้นตั้งเอาไว้เนี่ยอย่างไม่พลาดแน่นอนขอบคุณแล้วครับสำหรับ การดูแลของต้นกับผมเนี่ยขอบคุณจริงแล้วก็ ผมจะสร้างงานตรงนี้ให้สำเร็จแล้วก็นำวิชาความรู้เหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้คนที่มีความต้องการเรื่องการเรียนรู้งานออนไลน์ กับการธุรกิจออนไลน์แบบอัตโนมัติต่างๆนี่นะครับขอบคุณด้วยความจริงใจครับคุณต้นครับ
ในภาวะเช่นนี้ การจะเริ่มต้นอะไรทำอะไรสิ่ง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยที่เราไม่มีความชำนาญ หรือไม่มีทุนมาก่อน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้ทั้งเงินและ ทั้งทุนและเวลา เสียไปเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือถ้าคุณมีแบรนด์สินค้า ของคุณอยู่แล้ว จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเอาแบรนด์ของคุณมาวิเคราะห์ และจัดเรียงความคิดใหม่ เราจะเน้นสอนแนวคิดและวิธีการเพื่อต่อยอดธุรกิจของคุณให้แบรนด์ของคุณเข้มแข็งขึ้น ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ฉันพูดมีความเป็นไปได้ และชอบทางเลือกนี้ เราก็จะเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ โดยมีวิดีโอของโค้ชต้นผู้คิดค้นระบบนี้อยู่หลายปีจากเมืองนอก และพร้อมที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับระบบ AI เพื่อมาช่วยในการสร้างรายได้ที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน รวมถึงสามารถนำมาต่อยอดธุรกิจเดิมๆของท่านได้ และท่านสนใจที่จะศึกษาธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่ ที่สามารถเชื่อมต่อไปยัง product ต่างๆ รวมถึงแบรนด์ดังๆ ของโลก มาเชื่อมกับแบรนด์ของท่าน ให้เป็นเม็ดเงินที่เข้ามาได้อย่าง auto ต่อเนื่องและตลอดไป เราอยากให้ท่านได้สัมผัสกับเทคโนโลยี ที่มี system หรือระบบที่ได้รับการพิสูจน์จากต่างประเทศมาแล้วว่ามัน work ถ้าท่านสนใจที่จะศึกษาระบบนี้ เราจะมีลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อให้ท่านได้ศึกษา และเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หวังว่าท่านจะเปิดโอกาสให้ตัวเองและพร้อมจะส่งมอบคุณค่านี้ให้ผู้อื่นต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ